สวัสดีครับ อยู่กับช่องเซียนไทบ้าน Channel นะครับนะวันนี้ก็มีท้าวเวส2เหรียญนะครับที่ส่งมาจาก FC จะมาแนะนำเพื่อนๆ แล้วก็จะขอพูดคุยนิดหน่อยนะครับ ทางช่องก็ยินดีให้บริการรับเช่าให้เช่านะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณ จำปี 45 สำหรับใครมีส่งเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องก็ไม่ได้ลงคลิปใหม่ๆมา ก็นานพอสมควรแล้วนะครับ เหตุผลก็เพราะว่า ได้ลงสอนไปในหลายคลิปแล้วนะครับ วิธีการดูตามมาตรฐานนะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบนะครับ คลิปผมแล้วก็นำไปดูนำไปต่อยอดแล้วก็ใช้ดูได้จริงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับนะที่ดูคลิปแล้ว ส่งภาพพระเข้ามาสอบถาม และนะครับ ตกลงซื้อขายกันก็มี นะผมก็กราบขอบพระคุณณตรงนี้นะครับ ทางช่องก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับหรือจะให้ดูให้นะครับ หากดูแล้วพระท่านแท้นะครับ ทางช่องก็สามารถยินดีรับเช่าด้วยเหมือนกันนะครับหรือ บางคนดูแท้แล้วก็อยากจะเก็บไว้ให้ลูกหลานก็ไม่เป็นไรนะครับนะสำหรับราคาปัจจุบันนะครับตลาด ต้องบอกว่า หย่อนลงกว่าเมื่อก่อนมาก 40-50% เลยนะครับนะจากเมื่อก่อนสมมุติ 20,000 นะครับปัจจุบันราคาตลาดร่วงลงมาเหลือ 10,000 หมื่นต้นๆเองนะครับหรือ บางองค์นะครับบางสภาพที่หย่อนสวยหน่อยก็ไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับนะ อันนี้นะครับการเก็บพระ ก็ ต้องบอกว่า บางทีนะครับ จะราคาขึ้นเสมอไปก็ไม่ใช่นะ ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจนะครับขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับไม่สามารถบอกได้หมดนะ ก็สำหรับใครที่เก็บไว้นะครับก็ หากไม่มั่นใจในราคานะครับว่าราคาตลาดจะไปได้ไหมนะครับนะก็แบ่งออกมาบูชาได้ หรือแบ่งออกมาให้ผมเช่าบูชาได้นะครับนะหรืออยากจะเก็บต่อนะครับเผื่อราคาขึ้นก็ไม่ว่ากันนะครับนะราคาพระมีขึ้นมีลงตามกลไกของการตลาดนะครับนะสำหรับช่องทางติดต่อนะครับใครอยากส่งเข้ามานะครับให้ผมดูให้ช่วยดูหรือซื้อขายกับผมนะครับติดต่อได้ที่ทาง LINE ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอนี้นะครับสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับหรือติดต่อทาง Facebook นะครับ Facebook ผมชื่อเซียนไทบ้านนะครับชื่อเดียวกันกับช่องนะเข้าไปเพิ่มเพื่อน พูดคุยกันได้ใน Facebook ก็ได้นะครับติดต่อได้2ช่องทางนะตอนนี้นะครับหรือใครจะอยากจะโทรนะครับก็สามารถเข้าไปดูเบอร์โทรศัพท์ผมที่ หน้าช่อง YouTube ได้นะครับผมใส่เบอร์เอาไว้ให้นะครับนะ ไม่ได้บอกไว้ในคลิปนี้นะครับนะเข้าไปดูได้เลย อ่ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเหรียญแท้กันนะครับว่า ดูยังไงนะครับก็คงไม่ได้บอกละเอียดมากนะครับผมเชื่อว่า FC ของผมนะครับดูคลิปผมที่ผ่านมาก็ สามารถแยกแยะได้เป็นอย่างดีแน่นอนแล้วครับแล้วก็เห็นหลายๆคนนะครับเอาคลิป แคปภาพคลิปผมนะครับไปลงใน Facebook ของตนเองนะครับหรือของในกลุ่มนะครับนะ เป็นประโยชน์นะครับนะขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะปัจจุบันเก๊เฉียบมากๆซื้อขายควรระมัดระวังให้ดี สิ่งที่ผมใช้ดูเป็นประจำนะครับนะผมจะสอนเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับนะ อย่าเรียกว่าสอนก็ได้ครับเรียกว่าแนะนำเพื่อนๆดีกว่านะครับนะเรามาแนะนำกันว่า ผมดูยังไงนะครับ จึงกล้าจ่ายตังค์ซื้อขายนะครับนะบางที หลักเป็น10องค์20องค์ก็กล้าซื้อนะครับเพราะว่า หากเรามีความรู้นะครับดูขาดนะครับยังไงก็กล้าซื้อแน่นอนนะเบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆจดจำนะครับใบหน้า ขององค์ท้าวเวสให้แม่นๆนะครับนะองค์ท้าวเวสให้แม่นๆอันนี้จะเป็นเหลงนะครับเป็นโค้ดเหลงสั้นนะครับกับโค้ดเหลงยาวนะครับหลักการดูก็เหมือนกันนะครับก็เหมือนกันหมดเลยอ่ะ ดูนะครับเบื้องต้นเลยจำใบหน้าให้ได้ นะจำใบหน้าให้ได้ใบหน้านี้คือสำคัญมากเลยนะครับของเก๊เขาจะถอดพิมพ์นะครับแล้วก็ใบหน้าจะเพี้ยนนะครับนะ เนี่ยครับเพื่อนๆจดจำใบหน้าเหรียญแท้ไว้นะครับใบหน้าจะต้องเป็นแบบนี้นะ การจดจำดูอะไรนะครับดูเม็ดดวงตานะครับนะ ติดทั้งสองข้างนะครับซ้ายขวากลมๆเล็กๆมนๆแบบนี้นะครับนะ องค์พระที่ไม่ผ่านการใช้นะครับก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้ทำให้เราดูง่ายนะครับนะอีกองค์ครับเห็นไหม จดจำใบหน้าพระให้ได้นะครับใบหน้าท้าวเวสให้ได้ นะเนี่ยครับเห็นไหมก็จะเหมือนกันกับองค์ก่อนหน้านะครับเห็นไหม ตาเล็กๆกลมๆมนๆแบบนี้นะแบบนี้นะ ต่อไปก็ดูพวกผิวนะครับผิวตึงเรียบตึงนะครับผิวเรียบตึงแบบนี้นะแบบนี้เห็นไหม ผิวตึงตึงมากๆเลยนะ ผิวตึงเกิดจากการปั๊มนะครับนะการปั๊ม ส่วนนะครับของเก๊เขาไม่ได้ปั๊มมานะครับเขาถอดพิมพ์มาผิวมันจะไม่ตึงแบบนี้นะ อีกเหรียญครับอันนี้เป็นเหรียญ สั้นนะครับก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมผิวตึงๆ เนี่ยผิวตึงๆ เนี่ยดูให้ได้ผิวตึงๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม เส้นสาดกระจายในการปั๊มชัดเจนนะครับแบบนี้นี่คือแบบว่า ดูง่ายๆเลยนะครับหากเราเข้าใจวิธีการสร้างนะครับเนี่ยครับ เส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับเหล่านี้เกิดจากการปั๊มเท่านั้นนะเหรียญถอดจะไม่มีเนี่ยครับ แบบนี้นะ อันนี้คือด้าน หน้านะครับด้านหลังนะครับเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็ผิวเรียบตึง เนี่ยตึงแบบนี้ครับ นะครับไม่มีผดไม่มีเม็ดเกินอะไรเลยนะครับนะเหรียญแท้นะครับสังเกต นะครับอันนี้เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับบางทีมันจะมีเหมือนผิวไฟนะครับสีแดงๆอยู่ในตัวยันเหล่านี้นะครับนะ อันนี้เป็นจุดสังเกตนะครับไปส่องดูก็ได้นะครับในเหรียญแท้มักจะมีนะครับ จุดแดงๆที่เกิดในยันนะครับเนี่ยเหล่านี้นะครับ นะอันนี้เกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ ผิวนะครับต้องเรียบตึงอย่างที่บอกนะครับเนื่องจากว่าเกิดจากการปั๊มนะครับเนี่ยเห็นไหม เรียบตึงมากๆนะเรียบตึงมากๆ อีกเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็จะผ่านการใช้มาหน่อยนะครับเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมนะครับ ใส่กรอบไว้แล้วก็ปรากฏว่าน้ำเข้านะครับมันก็จะทำให้ เกิดสนิมเขียวกินใน ผิวเหรียญนะ อย่างเหมือนเหรียญนี้นะครับ ก็จะทำให้ราคาก็จะหย่อนลง นะตามสภาพความสวย เราดูเนี่ยครับผิวตึงๆนะอันนี้คือเบสิกทั่วไปนะครับสิ่งสำคัญนะครับในการดูท้าวเวสเลยนะครับนะจำปี 45นะครับ เพื่อนๆจดจำการเจาะหูเหรียญให้ดีนะ มันจะเล็กนะครับเหรียญแท้มันจะเล็กเนี่ยครับรูเล็กๆแบบนี้นะครับแทบจะพอดีกับห่วงที่เอามาใส่เอามาร้อยตรงนี้นะครับนะ รูเจาะเล็กมากแล้วก็เรียบร้อยนะครับปลิ้นเป็นธรรมชาติหน่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะซูมอีกหน่อยครับ เนี่ยเห็นไหม รูเจาะมันจะเล็กๆนะครับเล็กๆนะ เรียบร้อยด้านข้างก็จะเรียบร้อยนะครับเจาะครั้งเดียวทะลุแล้วก็จะปลิ้นหน่อยๆนะครับรูเจาะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับนะรูเล็กๆจำไว้เลยนะครับ ของเก๊นะครับรูมันจะใหญ่มันจะกว้างกว่านี้นะครับนะ อีกเหรียญนะครับเห็นไหมก็เหมือนกันเห็นไหมครับ มันก็จะปลิ้นหน่อยๆรูเจาะเล็กๆนะครับนะแทบจะพอดีกับห่วงที่เอามาร้อยตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือจุดสำคัญมากนะครับที่ผมใช้ดูนะครับแล้วก็กล้าจ่ายตังค์จริงนะครับนะ รูเจาะนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ดูที่ตัวตัดนะครับนะหากเพื่อนๆเข้าใจตัวตัดนะครับเพื่อนๆจะสามารถที่จะ แยกแยะ เหรียญแท้เก๊ได้เป็นอย่างดีนะครับนะเดี๋ยวผมจะ เทียบไปให้ดู2เหรียญนะครับพร้อมๆกันเลยนะเพื่อประหยัดเวลานะครับไม่อยากให้คลิปมันยาวไป สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจนะครับนะเพื่อนๆจดจำไว้นะครับนะไปทำความเข้าใจ นะครับ การตัด นะครับการตัดเหรียญนะครับ นะการตัดเหรียญเขาจะตัดแบบนี้นะครับนะ ใบตัดจะกินนะครับนะ กินจากบนลงล่างแบบนี้นะครับนะกินจากบนลงล่าง ใบตัดนะครับจะมีการ ผมจะแยกเป็นเขาเรียกว่า2ช่วงแล้วกันนะครับนะสองช่วงช่วงแรกก็คือช่วงที่ใบตัดกินเหรียญนะครับนะใบตัดกินเหรียญกับ ส่วนที่ขาดนะครับนะ การตัดขอบเหรียญนะครับการดูแท้เก๊นะครับ จะดูด้วยกัน2ส่วนนะครับของการตัด นั่นก็คือ ส่วนที่กินกับส่วนที่ขาดนะครับนะ ใบตัดนะครับเวลาตัดเขาจะตัดนะครับใบตัดจะกินลงมานะครับอันนี้ผมเรียกว่าส่วนที่กินนะ พอ กินมาได้ 80-90% ก็จะขาดผมเรียกส่วนนี้ว่าส่วนที่ขาดนะครับนะ สังเกตยังไงเนี่ยครับเพื่อนๆใบตัดกินลงมาแล้วก็ขาด นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะกินลงมาแล้วก็ขาด ส่วนที่กิน นะครับก็จะเป็นฟัน ของใบตัดแบบนี้นะ ส่วนที่ขาดก็จะเป็นฝอยๆทรายๆเม็ดๆละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับนะ หากใครเจอนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนี้นะครับ มีส่วนที่กินลงมาสุดเลย นะครับวางได้ทันทีนะอันนั้นไม่ใช่นะครับ เนื้อทองแดงมีความแข็งนะครับมีความแข็ง การตัดเหล็กนะครับนะ ไม่มีทางนะครับ ที่ ใบตัดจะกิน จนสุดนะครับนะ มันต้องนะครับกินเกือบสุดแล้วขาดแบบนี้เสมอนะครับหลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับดูจาก2เหรียญนี้ไปนะครับเหรียญนี้นะครับอาจจะดูยากหน่อยเพราะว่าสนิมเขียวกินนะครับนะ ดูเหรียญนี้ไปนะครับกินขาดนะครับนะ การดูใบตัดนะครับการดูขอบตัดของเหรียญนะ เนี่ยครับกินแล้วก็ขาดกินแล้วก็ขาด แล้วมันเป็นแบบนี้รอบเหรียญเลยนะ เหรียญนี้ก็มีครับแต่ว่ามันอาจจะดูยากหน่อยเพราะว่าสนิมกินไปแล้ว นะ เนี่ยครับส่วนที่กินส่วนที่ขาดอันนี้ชัดเจนนะครับเหรียญนี้ชัดเจนดูดีๆจดจำไว้นะครับ แล้วก็ร่องนี้นะครับร่องนี้ อันนี้คือเหรียญนะครับ ตรงเหลี่ยมนี้นะเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ สังเกตจดจำตรงนี้ไว้นะครับฟันบริเวณเหล่านี้ แล้วก็ส่วนที่กินส่วนที่ขาดตรงนี้ไว้ จุดนี้นะครับปัจจุบันสามารถใช้แยกแยะได้เป็นอย่างดี เนี่ยครับ จำลองตรงนี้ไว้แล้วก็จำการ เป็นฝอยๆตรงขาดตรงนี้ไว้จริงๆตรงนี้ก็มีนะแต่ว่า สนิมจะกิน จะทำให้เรามองไม่เห็นเราก็ดูจุดอื่นๆประกอบนะครับ อีกฝั่งนะครับอีกฝั่ง อันนี้มาฝั่งนี้แล้วนะ เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอก กินแล้วก็ขาดฝั่งนี้เหรียญที่สนิมกินก็จะเห็นชัดหน่อยเพราะว่าสนิมกินน้อยนะครับ เนี่ยครับ กินขาดกินขาด ใบตัดจะมี2ส่วนส่วนที่กินกับส่วนที่ขาดกินมาประมาณ 80-90% แล้วก็ขาดเห็นไหมขาดก็จะเป็นฝอยๆส่วนที่กินก็จะเป็น ฟันตัดคมๆนะครับเนี่ยแบบนี้นะ จุดนี้เหมือนกันจุดนี้เหมือนกัน จดจำบริเวณนี้ไว้นะครับ นะฝั่งนี้แล้วนะฝั่งนี้แล้วนะ เนี่ยจดจำบริเวณฟันตัดบริเวณนี้ไว้แล้วก็ส่วนที่ขาดตรงนี้ไว้นะครับ นะ ปัจจุบันสามารถใช้แยกแยะได้เป็นอย่างดี นะ จริงๆเหรียญรุ่นนี้นะครับหากเราเข้าใจมันจะดูไม่ยากเลย นะ ก็แนะนำนะครับให้หาเหรียญแท้ๆไปไว้ส่องดูให้เข้าใจ นะเราจะได้ เป็นแบบก้าวกระโดดนะครับนะส่วนนะครับช่องเซียนไทบ้าน ก็ยินดีรับเช่าและให้เช่านะใครมีก็ส่งไลน์ เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับทาง QR Code ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอหรือติดต่อทาง Facebook นะครับ สามารถเข้าไปเพิ่มเพื่อนแล้วก็พูดคุยทาง Inbox กันได้เลยนะครับ รวมถึงให้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะ ส่วนนะครับเรื่องราคาต้องนะครับพิจารณาตามความสมบูรณ์ของพระนะครับ ความสวยของพระ นะครับแล้วก็ ตลาดณช่วงนั้นๆนะ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปครับปัจจุบันราคาค่อนข้างที่จะถูกลงเยอะกว่าเมื่อก่อน 40-50% เลยนะครับนะ ใครซื้อเมื่อก่อนก็อาจจะ ต้นทุนสูงหน่อยนะครับส่วนใครซื้อปัจจุบันก็อาจจะถูกหน่อยนะครับต้นทุนนะ ราคาพระมีขึ้นมีลงนะครับ ฝากไว้นะครับ นะฝากไว้ใครมีก็สามารถติดต่อผมได้เลยสุดท้ายท้ายสุดนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ